สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปูนานักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่โหดที่สุดในโลกกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Mario Kart กันนะครับเล่นกันสดๆเลยเราจะมาเล่นออนไลน์กันนะมาดูกันว่า เอาเข้าอันนี้ดีกว่า แบบเร่งด่วนเลยนะฮะเราจะใช้ตัวอะไรดีเราใช้มี่ใช่ไหม เราใช้มี่ที่เรา สแกนมาจาก Amiibo นะฮะถ้ามีเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับเราอัดสดกัน search หาผู้เล่นก่อนนะครับรอสักครู่นะฮะ อาจจะมีเสียงรถออกมาจากนอกจอนะฮะก็เป็นเกมแข่งรถนั่นเองนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรต้องขออภัยด้วยจริงๆรถเยอะมาก ผมไม่ค่อยได้ ไลฟ์สดนะเพราะว่ามันเสียงรถมันเยอะฮะ เราก็เลือกด่านไปแล้วนะ รอ ผู้เล่นสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ออนไลน์ทั่วโลกเลยนะ เล่นทั้งหมดได้12คนนะครับเกมนี้ ตอนนี้เข้ามา10คนแล้ว กำลังจะเลือกด่านนะครับ รอดูก่อนว่าจะเป็นด่านของใครครบ12คนแล้ว มาดูกันสิว่าจะเป็นด่านไหนมาลุ้นกันมาลุ้นกันของผมจะเป็นตัวนี้นะ ด่านอะไรก็ได้สุ่มไปก่อนแต่ไม่ใช่นะครับเป็นด่านของโทเด็ดใช่ไหม มา นี่ จิกิดู ไปดูปูนา เดี๋ยวบีบแตรดีกว่า ให้ตกกระดุ้งกันตกกระจาย สะดุ้งไปเลยตกกระดุ้ง อันนี้ผมมองผ่าน ไอ้นี่นะ จอโทรศัพท์นะครับผมใช้โทรศัพท์อัด ผ่านกล้องเฮ้ยโอ้โห ที่8เหรอเฮ้ย โดนแซงไปแล้ว อุ๊บโอ้ยไม่ได้กล่องเลยโอ้โห ปีนขอบอีก ที่11เลย โถ่เอ้ย จะอันดับบ๊วยใช่ไหมเนี่ย จะอันดับบ๊วยใช่ไหมเนี่ย ได้กล่องมาอันนึง ก็ยังดีวะ เพชร เร่งความเร็ว ไป โอ้ยตกไม่ถึงฝั่ง อยู่11เหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้ ดิฟ โอ้ยรถ10 ล้อผ่านไป ดาวโอเค ดาววิ่งชนอะไรก็ได้นะครับ แต่วิ่งชนโค้งไม่ได้นะ อันดับบวย อันดับบวยที่ห่วยที่สุดในโลกมาแล้ว สมกับฉายาของผมเลยเอา เห็ดทอง ชนทุกโค้งเข้าทุกโค้งครับ เก็บทุกโค้งจริง ตอนนี้อยู่ที่อันดับ11นะครับ เดี๋ยวจะต้องมีการ ไล่อันดับขึ้นไปบ้างแล้วอยู่ที่11ไม่ได้แล้ว อย่างน้อยเราจะไม่อยู่ที่อันดับบวย อ้าวบวยเลย ขึ้นมา11อีกแล้ว เราต้องไม่บวยดิ เฮ้ย11เราต้องไม่บวยเราต้องไม่บวย11 <laughs> ไม่บวยแต่อยู่ลองบวย <laughs> มองผ่านกล้องอาจจะ ไม่ถนัดเท่าไหร่นะฮะ ต้องเล่นแบบ มือถือ นะครับ นั่นเป็นข้ออ้างของ อันดับบวยนะฮะ เอาด่านนี้ดีกว่า คนจะเข้าออก เรื่อยๆนะฮะเกมนี้ จะเข้าสลับกันไปสลับกันมานะครับ ออกไปแล้ว เดี๋ยวก็มีเข้ามาอีก ผมไม่ได้เลือกเป็นห้องนะครับเราสามารถเลือกเล่นเป็นห้องก็ได้นะฮะเข้าไปที่ทัวร์นาเมนต์นะครับ ก็จะมีห้องให้เราได้แข่งกันนะครับแข่งกันไปเรื่อยๆเกมนี้ มีให้เล่นหลายรูปแบบนะฮะเล่นแบบ ตำรวจจับผู้ร้าย ชิง ปาลูกโป่งข้างบนให้แตกนะครับแล้วก็ ชิงขนนกอะไรประมาณนั้นอ่ะ12 คนแล้ว มารอบต่อไปมาดูดิ เราสามารถทัชสกรีนได้นะฮะหน้าจอ ก็จะมีชื่อของผู้เล่น ถ้ามันเลือกตรงนี้แล้วจะไม่สามารถทัชสกรีนได้แล้ว เพราะกำลังจะเข้าเกมแล้วนะครับ เป็นด่านของใครมาติดตามกันโอ้ยด่านนี้ จิกิดู ไอ้นี่ไม่ใช่อันดับที่1 2 3นะฮะอันดับคือใครอยู่นานสุดนะครับ หลังๆก็จะเป็นผู้เล่นที่เข้ามาใหม่นะฮะ เห็นผมเข้าที่11ไม่ใช่ผมได้อันดับที่3นะไม่ใช่นะ ใครอยู่นานสุดก็จะไล่ลำดับขึ้นไป ด่านเนี้ย ไม่ชินสักทีหลุดโค้งเรื่อยเลย โอ้ยโดนปลาใครปลาวะ ใครปลามา เอ้ยโอ้โห ขึ้นยาเลยช้าไปเลย โอ้ย อยู่อันดับบวยแล้วตอนเนี้ย ไม่เป็นไร ได้เห็ดทองมาเว้ย ไป กดไปเรื่อยๆเห็ดทองอ่ะ โอ้ยชนต้นไม้ ได้มาอีกแล้ว โอเคนี่อันนี้แหละไอเทมโกง พุ่งไปเลยไปเลยแมกนัม มันจะพุ่งไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนว่าเทอร์โบให้เราไปเลย เอ้ยเนี่ยชอบหลุดทางเนี้ย เอ้า นั่นไงเสียเลยเสียเลยเห็นไหม12เลย ไฟดับแล้ว มา โอ้ยอยู่ที่12ได้กองมาแล้วเอาไป อ้อใช้ดาว อันนี้พุ่งไปด้วยใช้2อันพร้อมกัน เอ้า โอ้ย สงสัยจะได้ที่โล สงสัยจะแซงไม่ทันแล้วต้องเจอไอเทมนั้นอีกอันหนึ่งอะ ไอ้ลูกระเบิดนั่นน่ะ ลูกกระสุนน่ะ โอ้ยเห็ดทองก็ไม่ช่วย เห็นไหมตกน้ำเลย โค้งนี้หลุดเรื่อยเลย ไม่ชินสักทีหนึ่ง เขาไปถึงไหนตอนไหนกันแล้ว เอาไอเทมนั้นมาที โอ้ยไม่ได้อีกแล้ว โห โอ้ยใคร ยิงสายฟ้ามาวะเนี่ย มาแล้วนี้ ไอเทมนี้ โอ้ไม่ทันอยู่ดี <laughs> เมื่อกี้ได้ที่11รอบนี้ได้ที่12นะฮะ โอเคเอาเป็นว่า หอมปากหอมคอพอนะครับอันดับบ๊วยอย่าไปแข่งเลยเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาแข่งใหม่นะฮะเราจะไม่อยู่ที่ อันดับบ๊วยแล้วนะครับไปขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง 16 Geek Channel ด้วยนะฮะจะมีคลิป เกมให้ท่านได้ชมกันเรื่อยๆนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ